นี้เราจะมา <laughs> คุณสงสัยเสียผมบินได้ไง จะบอกให้ว่าผมเป็นแอดมิน แอดมินของเกมนี่ผมจะไปฟาร์มเงินแล้วก็ไปซื้อแอดมินต่อ ผมจะฟาร์มเงินให้เยอะๆก่อนที่ผมจะกลายเป็นแอดมิน โอ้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  แอดมินเต็มตัว แอดมินเต็มตัวไว้นาง นั้น
น้องตายไหมทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวว่า เอฟ ซี อ๋อตายอ๋อก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในพื้นที่ก็หมดไม่เลย
อ่ะผมจะถามนะ
เรื่องนี้หว่า
เนี่ยผมจะถามคุณนะ
โดดมาทางนี้ว่ะ ไม่ใช่
อ่ะ
เรื่องเอา
ใคร
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อยาก บิน บ้าง อะไรไม่ได้เกี่ยวนะ ใครอยากบินบ้างเฮ้ยใครอยากบินไอ้เหี้ย ใครอยากบิน มีบินเลยใครอยากบิน ใครอยากบินทำให้บินได้นะ เอาบอ ใครอยากบิน บินไหม บินไหมบินไหมบินไหม
ไปละ
เฮ้ยทำไมมันโง่อย่างนี้ มานี่
เฮ้ยเกมตลกละ
ดูดิ เฮ้ยเห็นแล้วสงสาร
ผมพอที่จะรู้เหตุผลละว่าทำไมทุกคน
ไฟ แล้วทำไมต้องปีเสียเวลา
ว้าวผมกล้า เดียวเลยครับ โอเคมันกระโดดได้สองทีนะเกมนี้ โอเค ไม่จำ
บินเพื่อนบิน
เราไม่จำไงไป
บินเดี๋ยวนี้
อุ้ยผ่านแล้ว อ๋อ อ๋อ โอ้นี่ไม่เกี่ยวปืนโดด
บินได้ไหม บินได้บอ
อากาศร้อนๆนะครับมาคู่กับเกมร้อนๆ
อันนี้ผมเปิดให้ฟัง
เออ เออ ครับก็มันน่าจะเป็นเพราะ อยากเห็นผมหัวเราะใช่ไหมครับอยากเห็นผมเป็นคาเนกิเหรอไงผมคลั่งไงผมบ้าผมบ้าหมด <laughs> เบียวเลยครับ โอเคมันกระโดดได้สองทีนะเกมนี้ โอเค ไม่จำไงคือเราไม่จำไงไปทางเดิมไง อุ้ยผ่านแล้วอ๋อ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 นี่ไม่เกี่ยวปืนโดดไต อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวผมเริ่มเล่นผ่านแล้วผมเริ่มเล่นผ่านแล้วอากาศร้อนๆนะครับมาคู่กับเกมร้อนๆอย่างนี้
ร้อน นี่แหละเกมร้อนๆผม บินบ่ บิน
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เออ เอฟ ซี น้อง คืออะไรนะ
มานี่กันมานี่กัน เฮ้ยมานี่
ไม่ไหวแล้ว ตัวจริงไหมจริงสิวะน้อง ต้องลงคลิปโอ้
แบบ
ลงคลิปยากเกินอ่ะ
ใครบินวะ
ตัวปลอมคืออะไร
ไอ้พวกขึ้นกลางบิน
เออตัวจริงเนี่ย
แม่มันจะช่วยคนนะใครอยากบิน
รู้ว่ามัน นะก่อนก่อนทีไปแล้วพี่ไปโดดละ พี่พักยกมานานละเออ เออ เออ
เอ้า
ฮ่าฮ่า
ไอ พี ไอ พี เฮ้ย ไอ พี
ตายเลยน้องพี่แพ้ตัว
เฮ้ยไอพี
ตัวปลอมตัวจริงเล่น
ไอ พี ไอ พี ไอ พี
นี่ถามน้องน้องตอบตัวจริงเดี๋ยวน้องน้องต้องตอบก่อนว่าตัวจริงเก่งหรือเปล่า
ไอ พี
ไม่หรือใช่วะเอาไม่ไม่ล้วนเลยกว่าโอ้โหแสดงว่าตัวจริงไม่เก่งนะครับตัวจริงต้องลง TikTok ด้วยไม่มี TikTok นะอันนั้นน้องตัวปลอมนะตัวจริงเล่นเก่ง
อยากบินไหม
ใช่ใช่ต้องแบบนั้น
ใครอยากบินบ้าง
เอา
ใครอยากบิน
กดไลค์เยอะเลยปะ ไม่เคยยินเลย
ใครอยากบิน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 
ปลอม
ใครอยากบิน ใครอยากบินไหม
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมอันนี้คือ อันนี้มันมันมีผ่านผ่าน
ใครอยากบิน
โอ้พูดตัวขี้แท้เลย แต่ผมสงสัยจริงๆว่าเออ มีไหม
ฮะ อยากบินเหรอ
อะไรเก่งที่สุดในโลก
ไอคนที่รังแกมัน เอ้า
อ่ะผมมาละ
โคตรง่าย
มันหลบยังไงโรมอะไรตัวจริงนี่แหละจะไปดูในช่องกดไลค์ไหม แล้วกดไลค์ป่ะกดไลค์ป่ะมารอน้องเขาเลยยังไงก็มาเกิดครับไม่ใครผ่านหรอก มารอเลย ไม่เปิดไปหมดเนี่ยเห็นไหมกดดิเออใช่ กดไลค์กดไลค์ให้หมดดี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  เรารู้แล้วครับว่า
คิว
โอ้ ทุกคนรู้นะว่าจะมาเจอพี่ที่ไหน เจอเนาะ
แล้วแซ่ใครชอบแกล้งมามามาใครชอบแกล้งโอ้ยแสบตา
โรบัตที่ ช่องอะไรวะ
เฮ้ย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  เฮ้ยใครวางระเบิด
โอ้โหน้องเกินไปขอท้าโอ้โหขอท้าแล้ววิ่งไปเลย
นะ
ไปเลย
มา ได้นะ
ตายแล้ว
ได้ละ
ท้าอย่างนั้นน้องก็ชนะทันที
ไป
ไปไรวะน้อง เราก็อยู่ด้วยกัน
ไป อา เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ด่าพี่ขอให้
R E L
สู่ นี้พี่ก็ตายฟรีสิน้อง เขาเป็นตัวจริงเหรอ
มา
ถ้าตัวจริงเขาจะเล่นไม่ใช่ยืนคุยกับ เอฟ ซี ค่ะ จริง อ้าว เป็นงั้นไป อ้าวคือผมห้ามยืนคุยนะไม่งั้นผมจะบอกว่าอ้าว
บินได้เพื่อนไม่ใช่มึงจะบินไม่ได้
โอ้โหคุยไม่ได้ คุย ก่อนเนาะ
หมายตัวสี
ก่อนเว้ย โอ้ย
เฮ้ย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 ใครวางระเบิด ได้เลยแป๊บ เดี๋ยวจะดู รอแป๊บนะ ใครมัน อย่าให้รู้นะใครถึงค้อนอ่ะ ถ้าถือค้อน วันนี้ไอ้นั่น
อ่ะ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 
ไอ้คนนี้ชอบแกล้งอ่ะ
สวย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 
แกล้งเก่ง เกมนี้ผมเป็นแอดมินอยู่
เอา เอาเว้ย
อย่าแกล้ง
ฟังไหม ฟังเลย เออเว้ย
เกมนี้อย่าแกล้งวะอย่าแกล้งนะ ได้นะ ผมอยู่
พี่ชอบ
มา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 
มาแล้ว
ได้เลย
อ๋อ
จัดให้ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะ เออ
สี่อ๋อไม่ก่อนไก่อ้าวอ้าวอ้าวมาดิมาดิ
แต่ได้เวลาตายแล้ว จำใส่สมองไว้
เฮ้ย ผ่านละน้องพี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้วมาดิมาดิ
อย่า
มาดิดูเนาะ ดูนะ ไอ้อะไรนะดูกลับไปดูได้ไหมกลับไปดูได้ไหมไก่กันวะ
อย่าฆ่าคนเขาจะ
เออตรงนี้ไม่รู้นะโอ้ย
เพราะเดี๋ยวจะโดนคิว
เข้าไปดูไก่ไม่ได้โอ้ เดินไปดูไก่ไม่ได้ผีโปโปอะไรที่ให้ของผมด้วยเนาะ อะไรไปแอคเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกละ
คิว
เอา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 สไลด์อย่างนั้นเราสองแล้ว หา
คิว
โดนหลอก ฮ่าฮ่าตายจริง แต่ว่าเราต้องโดนหลอก
ไอ้นั่นชื่ออะไรวะ
ก่อน แล้วก็แล้วก็
เสียแท้น่ายังเล่นอยู่ในแมปอยู่นะ
โดดกลับมา เกมกาก โอ้เซอร์ไพรส์สุดท้ายของคุณอ่ะ ดูผมชวนผมสิ กลับไปเจอเจอ
เฮ้ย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  เอ้ยผู้หญิงคนนี้
โอ้
โอ้โอ้ยกล้าตบแอดมินเหรอ
โอเค
กล้าตบแอดมินเหรอได้นะ กล้าท้าทายอำนาจนะ ได้แหละ
เอาเว้ยเตรียมหลบเตรียมหลบ เตรียมหลบเอาพี่เอง
ดูดิ ดูหน่อยชื่อ
เฮ้ยน่ารักเชียวนะ
A
เดียว เออ
Y
น่ารักเชียวนะเตรียมหล เลย น่ารักเชียว
ปิ วะ
โอเค มาดิ มาดิ
เขียว
ผมจะตก
ที่เป็นเขียว
ที่หลังเด็กป้า
เขียวเว้ยเขียวได้ อย่างโง่
ไปนะ
ไม่ได้โง่สักหน่อย
มาสักทีสิวะ ลองโดดซ้อม เออแค่โดดซ้อมนะเนี่ยแค่โดดซ้อมนะเนี่ย
ได้นะ ดาวละ
โอ้โห โอ้โหกว่าจะผ่าน ว้าว
อ่า ใคร
ตัวอะไรอ่ะ เออไม่น่าสนใจเลย
บอกเลย อย่ามาเล่นแบบนี้ และใจกล้าแบบนี้นะ ใจกล้าขนาดนี้ จะโดน
ตามมาตาม
โดนยับเป็นเขียว
โอ้ ตัวจริงมาเล่นเกมนี้นะไม่เคยเล่นไม่ไอตัวจริงไม่เคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมเห็นไหมเห็นว่าเป็นตัวปลอมไม่เคย ตัวปลอม อันแน่ เออพี่อัดเกมนี้มา เก่งเฮ้ยเขาบอกว่าตัวจริงเล่นเก่งกว่านี้ไปเลยไปเลย ผมไม่หยุดด้วยไงผมไปเลย ตายเห็นไหมตัวปลอมรับแอดหน่อย เขาคิดว่าผมตัวปลอมไก่นี่ ไก่เอาไก่มาให้กินหน่อยเลยไก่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 ดูนะเด็กไทยมีปฏิกิริยาว่าไก่แค่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงธรรมดาไก่อ้าวไก่ ไก่เรียนเลยเหรอวะน้องนี่น้องรู้ไหมที่จะตั้งไปทำเดี๋ยวแชะ ทุกคนเลย ไปเรื่อง น้องน้องเขาคิดว่าผมตัวปลอมเลยไก่ไปเลย เนี่ยหยุดไปถึงได้ครับเด็กไทยก็คิดว่าไก่นี่คือร้อนทันทีเออเล่นปืนอะไก่อะไรเล่นเกมได้เอ้า น้องไก่อะไรเล่นเกมได้เหรอน้องอ๋อนี่ เล่นเกมระบบดีกว่าพี่นะ เอ้า เอ้าเลย เอ้าอยู่แล้วตายแล้วขอโทษขอโทษได้ไหมขอโทษขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมเนี่ยได้ไหม ขอโทษได้ไหมครับ เอา
ไอ้ยา เฮ้ย
ปืนเอาไงอ่ะปืนหายขนาดไหน
ผมจะลองเดินตามหรือเปล่า
ปืนหายไปไหนอ่ะ
ถ้าเขาไม่ตีผมแล้วก็
อ้าว ไม่มีปืน
ทำไมน่าสงสารจังวะ
ต้องมีพวกนี้ละ ง่ายขึ้นนะ หรือว่าเหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
เออ อ้าว ไอ้นั่นแกล้งเพื่อนเหรอ ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ จะแกล้งผมแต่ถ้ามีคนแกล้งผมแล้วก็
เอาละครับวันนี้
มันจะไม่มีชีวิตอยู่เป็นชีวิตที่สอง
เราในเราก็เลย แก้กันได้ผมเลยทำให้ได้ แล้ว เลยนะ ตอนนี้เราต้องมาลองทดสอบเกมกันก่อนนะครับว่า obby ที่พวกเรานั้นเป็นคนสร้างเราจะผ่านเกมได้ไหมก่อนที่จะเปิดให้หนีกันครับทุกคนจะติดตามเข้ามา
เก็บ ผมจะลอง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 กลับมา คือตอนแรกนะที่พวกเรา พวกเรานะเราก็มีการทดสอบ obby กันแล้วมีอยู่คนนึงที่กระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะเขาก็ลองยากเกินไปก็คุณลองลองต่อคิวไง
ได้
แล้วแต่คุณ อ่าเขาบอกแล้วกระโดดกระโดดหน้าต่าง เลย โดดสูงเราก็เท่ากัน
M A
รู้ไหมดูสาเหตุว่าสาเหตุมันมาจากอะไรมันมา
A
จาก
G E A
หรือว่าส่วน U คือผมโดดได้อย่างนี้เลยเห็นไหม ปึ๊บ
M
ก็จะขับต่อลงมา ขับหน้าหมุนตัวอย่างเงี้ย
A
ไปแต่เกมนี้มันต่อตัวขึ้น
G
วี
E
อาจารย์ที่มีฝึกฝนไหมครับการที่ในชีวิตจริงคุณสูงไหมครับตอนเอาไปอยู่เท่าไหร่คุณตะวัน
เราจะไม่พูดถึงว่าคุณสูง
อ่า
คุณตะวัน
อ่ะ อ่ะ อยากโดนมันเป็น รี วาย แอคแมน
เดิน
เฮ้ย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 หยุดเดี๋ยวนี้
เป็นความจริงคุณตะวันครับ
คุณคิดว่าใช้ไม่ได้งั้นเหรอคำทรงคำสั่ง
คุณพวกคุณกระโดดแบบผมได้ไหมแบบนี้ กระโดดได้อย่างนี้เลย
นั่นวันนี้ขอจบแค่นี้ครับ
ความลับที่แท้จริงออบบี้ตก
บายบายบาย